สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาเดินเล่นค่ะ ที่อ่างแก้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่เชียงใหม่หรือว่ามาที่มหาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็มักจะแวะมาที่อ่างแก้วค่ะ ตรงจุดนี้นะคะจะเป็นที่มีน้ำมีภูเขาแล้วก็มีทางเดินล้อมรอบไปจนถึงป่าชมพูนะคะ ตรงนี้เป็นอ่างแก้ว ตอนเย็นๆมักจะมีคนที่เข้ามาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นค่ะ ก็จะมีอากาศที่ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นเป็นน้ำแล้วก็มีภูเขาอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดที่หลายๆคนนะคะ มักที่จะแวะมาเดินเล่นและออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้นะคะก็กะว่าจะมาเดินออกกำลังกายที่นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เคยมาที่นี่แล้ว คิดถึงอ่างแก้ว เรามาดูอ่างแก้วไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินแบบ สบายๆ แล้วก็ มีทั้งคนเดินคนวิ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามี น้ำที่กว้างมีภูเขาวันนี้นี่ฝนเพิ่งตกไปค่ะ เพราะฉะนั้นท้องฟ้าก็จะแจ่มใสนิดนึงนะคะ นี่เลย วิวสวยมากอากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่เห็นภูเขานะคะ เห็น ภูเขาที่สวยงาม ตอนเย็นที่นี่ก็มักจะมีคนมาเดินออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาเดินแล้วนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเดินด้วยกันค่ะ จะเป็นลานที่ใครๆเขาก็จะเดินผ่านแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็หยุดพักได้ มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ แต่เราจะเดินผ่านข้ามสะพานค่ะ สะพานข้ามน้ำนะคะ จะไปฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินข้ามสะพานไปด้วยกันเลยนะคะ ดูซิโอ้ยฝนเพิ่งตกไปช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นน้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ถ้าตอนกลางคืนจะมีไฟแสงสว่างตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ จะมีคนเดินคนวิ่งนะคะ บางคนเขาก็มาเอาอาหารให้ปลาค่ะ ในนี้มีปลาด้วยนะคะ เรากำลังข้ามสะพานมาแล้วนะคะ นี่ วันนี้มีเด็กน้อยมาเดินเป็นเพื่อนค่ะ บางคนก็หยุดพักพาเด็กๆมาเล่นได้เลยนะคะ ที่นี่จะร่มรื่นมากเลย มีสีเขียวมากยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ที่นี่ฝนตกเสร็จแล้วก็จะมีความเขียวชอุ่มแบบที่เห็นนี่เลยค่ะ ว้าว ดูสนามหญ้าค่ะ สนามหญ้าที่นี่เขียวมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกนะคะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลย ใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวอ่างแก้วนะคะ ตลอดทางเราก็จะเจอนักวิ่งนะคะ บางคนก็วิ่ง บางคนก็ออกกำลังกาย เป็นทิวทัศน์ที่เห็นแล้ว อารมณ์ดีมากเลยค่ะ มาเดินที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหลังของอ่างแก้วนะคะ จะมีร้านกาแฟอยู่ด้วยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟค่ะ มีช้างสีม่วงด้วยนะคะ นี่คือด้านหลังของอ่างแก้วค่ะ ถ้าเราเดินทะลุมาตรงจุดนี้นะคะ ด้านหลังตรงนู้นนะคะก็จะคือสวนสัตว์เชียงใหม่นั่นเองค่ะ นี่ที่นี่เขาเรียกว่า สวนนมค่ะ ตรงนี้นะคะ นู้นค่ะ ตรงนู้นนะคะ หลังรั้วนู้นนะคะ ก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่นั่นเองค่ะบางทีก็จะมีเสียงสัตว์นะคะ ที่ได้ยินผ่านทะลุมานี่ได้ยินเสียงสัตว์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของอ่างแก้ว ถ้าเราเดินตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทะลุตรงตาดชมพูค่ะ มีสะพานเล็กๆ เราไปเดินสะพานเล็ก ๆ ดีกว่า นี่วันนี้นะคะมากับเด็กน้อยสาวน้อยค่ะ นี่ค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะของอ่างแก้วนะคะ ตรงมุมนู้นค่ะ ตรงนี้เป็นหน่วยผลิตน้ำประปาของมชค่ะ ตรงนี้จะทะลุมาที่ตาดชมพูนะคะ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายนะคะ เขาเชื่อมต่อกับอ่างแก้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มีคนออกกำลังกายและมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่คือตาดชมพูค่ะ อ่างน้ำใสเหมือนอ่างแก้วเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมี หลายๆคนนะคะ เก็บหินแล้วก็มาเรียงซ้อนๆกันให้เราเห็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ด้านหลังของตาดชมพูนะคะ ก็จะเป็นคณะนิติศาสตร์มชค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาเดินมาถึงที่ตาดชมพูแล้ว ยังไงแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเดินออกกำลังกายต่อก่อนนะคะอ่านะคะ ตอนนี้เด็กน้อยนะคะ มารอที่จะไปเดินออกกำลังกายกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย